เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมคนกันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วอ่า ก็สำหรับอ่าคลิปนี้เราจะ ไปอ่าทำที่แรกหนังสือ Enchant กับ เอ็น พี ซี นะครับอ่า เอ่อก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอื่น เอ่อ อืม เอาอ้อยไปด้วยดีกว่า นี่ อ่ะ เร็วเอาอะไรอีก อืม เอากระจกไปด้วยนะครับ นี่ อ่ะ โต๊ะครับ โอเค อาหารนะ เกือบลืม เอาอาหารไปด้วย อืม เอ่อ ครับ นี่ขนมปังมา ได้ขนมปัง เอ่อ ข้าว ข้าว เอามาอีกนิดนึง โอเค แค่นี้น่าจะพอละ เดี๋ยวเราไปเดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับ ชึบ นี่ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ อืม โอเค เราต้องไปทางนี้นะครับ เราจะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ใหม่นะครับ อ่ะ เดิน เดิน โอเค อืม แต่ก็ยังไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เราต้องไปอีกนะครับ ไปอีก ก็ใกล้จะมาถึง หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วนี่ มาถึงจนได้ อ่ะ ตกน้ำ ชึบ ว่าย ว่าย อ่ะ โอเค เราก็มาถึง หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม โอเค ตรงนี้ก็มี เอ่อ เอ็น พี ซี เยอะอยู่นะ เพราะว่าผม ขยายประชากรไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวก่อนอื่น อืม ยังไงดี ยังไงดี เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่ เอาไม้ออกมา เอ่อ เราจะทำที่แรกตรงไหนดี ทำเป็นร้านค้า อืม ตรงนี้ก็น่าจะดีนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่ กระจก นี่ครับ เป็นกระจกแบนมา ได้เป็นกระจกแบนเรียบร้อย เอ่อ นี่ ปึ๊บ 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 อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม อ้าว เอ่อ ผมลืมเอาโต๊ะ เอ่อ โต๊ะอาชีพของ เอ็น พี ซี มานะครับ เอ่อ เอ่อ ไอตัวโพเดียมนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปเอาแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวตัดกันเลย อ่ะ เอาละครับ ก็หลังจากที่ไปเอาโต๊ะอาชีพของ เอ็น พี ซี มาแล้วนี่นะ อืม ปึ๊บ เอาออกก่อน อืม วางใหม่ นี่ ดูสิว่า ตัวไหนจะมา อืม อ่า นี่ไง มาแล้ว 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 เดินมาแล้ว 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 อืม ชึบเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปิด เอ่อ กระจกมา กระจก ปิดตรงนี้ไปเลย แล้วก็ ทุบออก นี่ วางตรงนี้ วางใหม่ โอเค อ้าว อ้าว อ่า โอเค ได้อยู่นะครับ ดูซิว่ามีอะไรไหม อืม ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ยังไม่ต้องการนะครับ เดี๋ยวลอง หาอีกตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ดูซิว่า จะมายังอยู่ตรงไหน อืม อ่ะ เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว เข้าไป แล้วก็ปิด โอเค วางกระจก ทุบออก แล้วก็มาวางตรงนี้แทน นี่ อ่ะ เดี๋ยวเอาท็อตมาปักตรงนี้ก็แล้วกัน อ่ะ เพื่อความสว่างนะครับ นี่ ปัก ดูซิว่าตัวนี้ได้อะไร อืม ยังไม่ดี เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เอาละครับ ก็หลังจากที่ทุบวางเป็นเวลานานแสนนานนะครับ อืม ก็ตัวแรกนี้ก็จะได้เป็น ซับเน็ตนะ ตีแรงนะ ตีแรงห้า อ่ะ อันนี้ก็ เมนดิ้งนะครับ เอ่อ ตัวนี้ เป็น ฟอร์จูน นะครับ อ่า โชคลาภนั่นเอง หาอีกตัวหนึ่งมา ดูสิว่าจะอยู่ไหม อืม แล้วไปอยู่ทำไมในคอกสัตว์ นี่ ทุบ ออกมาเลย ออกมา ออกมาเลย ออกมา เออ มานี่ มานี่ มานี่เลย มา ฟึบ เดินมา เดินมา เข้าไป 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 โอเค ปิด เรียบร้อย นี่ ดูสิ ได้อะไร โอ้โห ปึ๊บ อ่ะ ยังไม่ดีอีก ปึ๊บ อ้าว ขอดีๆสักอันหนึ่ง ชึบ อืม ไม่เปลี่ยนเลย นี่ มา หนังสือเอนซานต้องมาแล้ว ปึ๊บ ลุ้น โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ นี่ โอ้ อืมคงทน แค่สองเอง อ่ะ ปึ๊บ โอเค ได้พอดี นี่ แลกมาเลย เอ่อ แลก เอากระดาษแลกเป็นเอามาลอกก่อนนะฮะ ให้มันไม่เปลี่ยนไปไหนนะ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ มานี่ ปึ๊บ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  ดูสิว่าตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรนะ เอาขุดเร็วดีไหม อืม เอาอีกตัวอยู่ไหน อยู่นู่นอีกละ อือหือ อยู่ในคอกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม มา อืม ติดอะไร ติดอะไร อ่ะ จะมาไม่มาเนี่ย อือหือ ทุบวางใหม่ก่อน ปึ๊บ วาง อยู่ส่วนไหนครับ อยู่ส่วนไหน ตัวนี้ อ่า เข้ามาแล้ว ปิด นี่ เย้ย เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อนว่าได้อะไร ซับเน็ตสาม เรามีแล้ว นี่ เปลี่ยน ปึ๊บ อืม อ่ะ ปึ๊บ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ่ะ เอาใหม่อีกทีนึง โอ้ ไม่ได้อะไรเลย อุ๊ย เมื่อกี้ อืม power V เอาตีบวกกับธนูนะ อันนี้ อืม แต่ไม่อะ ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่อันนี้ ชึบ ชึบ มาอีกละ โอ้โห อุ๊ย โอ้โห อื้อหือ เผลอกดตี โอ้โห อะไรครับเนี่ย เผลอไปตีมัน คงไม่มีโกเลมแถวนี้นะ โอเค ชึบ โอ้โห อ่ะ โอเค กว่าจะได้นะ แต่ก็ยังไม่ขั้นสุดท้ายนะ เป็นขุดเร็วสี่นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาหาที่หลังดีกว่า โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน